กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในเกม E State Dark เอ้ย ไม่ใช่ E l e c Star <laughs> ชื่อยากเว้ย อ่ะ ตามปกคลิปเลยแล้วกัน ชื่อมันอ่านยากนะผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย อ่ะ เห็นมีคนเรียกร้องว่าให้ทำคลิปไอเกมนี้อีก ผมก็เลยคิดว่า อ่ะ ทำก็ทำวะ แล้วก็ไปหาข้อมูลแต่ละคนที่เขาต้องการนะ วันนี้ผมจะเป็นบาร์เทนเดอร์ ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นพวกขายน้ำอ่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีส่วนผสมเพื่อผสมน้ำก่อนเนาะ ก็คือองุ่น ฉะนั้นเราจะไป เอาต้นองุ่น เอ้ย ไม่ใช่เอาผลองุ่นก่อน ส่วนใครที่ไม่เคยดูคลิปแรกอ่ะก็กดไปนะครับ เดี๋ยวมาตอนท้ายคลิปให้ดูกันนะ EP แรกเป็น EP 2นะ เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวไม่ได้เล่นนาน ตัวองุ่นอยู่ไหนนะ ไม่ได้เล่นนานลืม เป็นบาร์เทนเดอร์
A few moments later.
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงโหลด โอเค มาท่านผู้ชม มาองุ่นเริ่มมาแล้ว เราต้องใช้ไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะลดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะ reset เพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ ผมเอา2อันละกัน อึ๊บ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับผมมาทำงานบาร์เทนเดอร์นะครับ ก็คือไปทำงานบาร์ ก็คือคนขายน้ำนั่นแหละท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ผับ ผมจะคล้ายเป็นคล้ายๆผับแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวสอนเบื้องต้นแล้วกัน ไหนๆก็ขับไปด้วย เห็นป่ะท่านผู้ชม มันจะมีตรงนี้ ใครมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะ สมมุติผมเป็นอาชีพบาร์เทนเดอร์ แล้วถ้าผมวางอันนี้ เดี๋ยวเราขับไปด้วย อันไหนมา เนี่ย ถ้าผมซื้อ shop beacon อะไรเนี่ย ตรงเนี้ย 2,000 อะ เห็นไหมเห็นป่ะ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์พวกนี้เลย ตามอาชีพเรา ถ้าผมเป็นบาร์เทนเดอร์ มันจะขึ้นเป็นผับแบบนี้ อุ้ย มันจะกระตุกกระตุก ขึ้นเป็นผับแบบนี้นะ แล้วส่วนไอ้ข้างบนขวามัน อันนี้มันคืออะไร อันนี้คือจำนวนคนที่อยู่แถวนั้นนะครับ ตรงนี้มีอยู่5คน นี่ก็เป็นพวก weapon shop ส่วนถ้าเป็นพ่อค้าตลาดมืดมันจะขึ้นเป็น เป็นไง เป็นรูป AK แล้วก็ เป็นรูป AK แล้วก็ Black Shop อะไรสักอย่าง Baker Shop อะไรพวกเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ย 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 สุดยอดเลย อึ๊บ เดี๋ยวผมจะหาที่ก่อน หาที่ทำกิน การค้าขาย มันอัปเดตใหม่ก็คือมันไม่ให้ไป ต่อเติมสร้างป้าไอ้พวกนี้ไง ถ้าเป็นอันก่อนมันจะสามารถต่อเติมป้าหลังเก่าใช่ป่ะ แต่อันนี้ไม่ได้ไงมันจะเป็นอาณาเขตของพวกมันแต่ละอันเลยป่ะ สีแดง สีแดงขอบๆเนี่ยเราไม่สามารถสร้างได้ แต่เราเอาปรินเตอร์ไปวางได้ก็ดี แต่ถ้าใครไม่เห็นก็ดวงซวยไปนะครับ ไปเครื่อง หาที่ก่อน ไอ้เหี้ย กูก็ลืมไปเลยมันติดหิน ไปฝั่งนี้ อึ๊บ โอเค แบบนี้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชม เราก็สร้างบ้าน แต่ผมจะใช้ ซื้อเลยแล้วกัน มันจะได้ไม่เสียเวลา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ร้านค้าผมใช่ไหม แล้วเราก็ ตกแต่งอะไรพวกนี้ไปหน่อย แต่ อุ้ย ชี้หายแล้ว ไอ้ห่า ป้าไม่ส้มดุน ช่างมันเถอะ ติดไปก่อน ติดไว้ด้านล่างตรงนี้ ปึ๊บ ไม่เอาสวย แล้วก็สร้างที่กั้นใช่ไหม สร้างแบบนี้ สร้างตัวประตูด้วย โอเค แล้วก็อันนี้ ประมาณแบบนี้นะ แล้วเราก็ขาย แต่ถ้าว่าเราต้องมี แบบ ถ้าเราเป็น ไหนวะ นี่เราต้องซื้อนี่ ครับ crafting station เอ้ย หรือว่าไม่ต้อง เราต้องซื้อโซดา อันนี้ stand ปึ๊บ soda stand แล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้ เห็นปะ เขาว่า Bloxy Cola Shipment โอเค จากนั้นเราก็ไปเอาองุ่น ที่เราเตรียมมา เราได้องุ่นมาแล้ว แล้วเราก็ไปตรงนี้ แล้วก็ ชี้ไปตรงนี้ให้ขึ้นเอา e soda stand ใช่ป่ะท่านผู้ชม แล้วกดเห็นไหมครับมันจะ craft ได้ craft 2ก็ได้หรือยังไง มันจะสามารถ craft ได้2เที่ยว แล้วกด2ไปเลย เห็นไหมมันจะเขย่าเขย่า เอฟเฟกต์ใส่เองแม่งเลย โอเค เราได้ Bloxy Cola achievement แล้วใช่ไหมแล้วเราก็กด drop ก็ได้ หรือเราจะถือก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชม แล้วเราก็กดตัว T แล้วก็กดซื้อเลย กดครับ แบบนี้ เดินได้เดินได้ เข้ามาเลยจ้า เข้ามาเลย เป็นไง จากนั้นองุ่นมันจะกลายเป็นกล่องอ๋อแล้วเราก็กดขายไปเลย กดขายมันก็เหมือนอันเก่า เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ก่อน นี่ shop beacon จะได้รู้ว่าร้านค้าผมอยู่ตรงนี้ กดใส่เข้าไปเห็นปะตรงนี้เป็นผับแล้วก็มีหนึ่งคนหนึ่งคนผู้เล่นก็คือคนที่อยู่แถวนั้นก็คือผมนี่แหละ มันนับเราไปด้วย แต่ผมจะไม่ขายนี่เราจะใช้นี่ dispenser เป็นตู้ขายอัตโนมัติ สามารถขายได้พวกปืน อาวุธ น้ำ อะไรก็ได้ขายได้หมดครับท่านผู้ชม จำนวนไม่มีอัน เรากดวางไปแค่นี้ แล้วเราก็ถือโคล่า กด E insert เห็นไหมแล้วเราก็กดตัว F เป็นเพื่อการตั้งค่า ตั้งค่าเงินก็คือเงินที่เราจะขาย เราขาย 500ก็กด A เปะไปเราขาย 500 นี่เราก็ใส่โคล่าไปอีก เห็นไหมจำนวน 1 โคล่า เราก็กด E จะเป็น 2 ใส่ไปเลยใส่ใส่ใส่ ส่วนเงินจะเข้าจะคืนเข้ายังไงมึงเงินมันจะเข้าด้านขวาตรงนี้นี่ที่ผมโมตรงนี้ มันจะขึ้นมาเด้งปึ้ง แต่มันจะได้แค่เราขาย 500 ใช่ป่ะ แต่มันจะลดไป 15% 15% ก็คือการที่เราเอาตู้มา เราจะได้ประมาณ 400 400 เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ 425 400 อะไรพวกนี้ เราก็ต้องรอให้คนมาซื้อ ก็ไปประมาณนี้นะครับ บาร์เทนเดอร์ เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน อึบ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 ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก่อน อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับบาร์เทนเดอร์ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกดีกว่า เป็นอาชีพของแต่ละอาชีพเนาะท่านใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ผมด้วย bye bye